รายการเกษตรไกด์ แพะนม ตอน อาหารแพะนม อาหารสำหรับการเลี้ยงแพะนมนั้นต้องมีสารอาหารในกลุ่มของโปรตีน พลังงาน แร่ธาตุ และวิตามินอย่างเพียงพอต่อการเจริญเติบโต เพื่อให้ได้น้ำนมที่ดีและมีคุณภาพ ความรู้พื้นฐานที่จำเป็นทางด้านอาหารแพะนมสำหรับเกษตรกร วัตถุแห้งหรือน้ำหนักแห้ง หมายถึง น้ำหนักของอาหารที่ทำการระเหยน้ำออก ตัวอย่างเช่น หญ้าขนสด หนึ่ง กิโลกรัม จะมีน้ำหนักวัตถุแห้งเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ กรัม หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักสด อีกตัวอย่างเช่น อาหารข้นสำหรับแพะสำเร็จรูป จะระบุไว้ที่ฉลากว่ามีความชื้นไม่มากกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ หมายถึงอาหารข้นนี้มีวัตถุแห้งเท่ากับ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในอาหารข้น หนึ่ง กิโลกรัม จะมีวัตถุแห้งเท่ากับ แปดร้อยเจ็ดสิบ กรัม เป็นต้น ในทางการคำนวณอาหารสำหรับสัตว์ จะคำนวณเป็นน้ำหนักแห้งเสมอ เมื่อได้สูตรอาหารที่เหมาะสมแล้ว จึงปรับกลับให้เป็นน้ำหนักสดเพื่อง่ายต่อการผสมอาหารสัตว์ การกินได้ของแพะ ในทางเดินอาหารของแพะจะมีอาหารอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากแพะจะกินอาหารทันทีที่ทางเดินอาหารเริ่มว่าง ปริมาณอาหารที่แพะกินได้ต่อวัน คือประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว ถ้าให้อาหารปริมาณมากกว่านี้ แพะก็จะไม่สามารถกินได้อีก
เมื่อก่อนผมให้กินตัวละนิดนิดจบทุกตัวเท่ากัน สมมติว่าตัวละกระป๋องนมหนึ่งกระป๋องนมเท่ากันไอ้ตัวนี้ให้นมมากก็เท่ากัน ตัวนี้อาจารย์บอกนมน่าจะได้เยอะนะ จากนั้นมาผมก็ปฏิบัติตามอาจารย์ ก็ประสบผลสำเร็จอย่างมากเลย
จะเห็นได้ว่าอาหารของแพะนมมีความสำคัญต่อการรักษาสภาพร่างกาย การเจริญเติบโต และการสร้างน้ำนม ถ้าแพะนมได้รับสารอาหารครบถ้วนและเพียงพอจะทำให้แพะมีสุขภาพดี ส่งผลต่อปริมาณผลผลิตของน้ำนมแพะโดยตรง